สิบสอง ความลับที่คนรวยไม่เคยบอกคุณ แต่คลิปนี้จะบอกคุณ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเนี่ยดูเหมือนจะรวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่บางคนเนี่ยนะฮะทำงานแทบตายนะฮะแต่ก็ยังไม่พอใช้นะครับ แล้วความลับของคนรวยเนี่ยไม่ใช่เรื่องฟลุกนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะคลิปนี้จะมาเปิดเผยทั้งหมดให้คุณฟังครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
คนรวยจริงๆเขาไม่ชอบพูดถึงวิธีที่เขาใช้สร้างความมั่งคั่งนะฮะ ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาเป็นพวกขี้งกนะฮะ แต่เพราะว่าหลายอย่างเนี่ยมันสวนทางกับสิ่งที่เราถูกสอนมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือว่าในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันไม่ใช่แค่การเก็บออมทำงานหนักนะ อย่างที่หนังสือเรียนบอกนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาแชร์ สิบสอง ความลับนะที่คนรวยไม่ค่อยพูดถึงนะฮะ แต่ถ้าคุณเข้าใจและลงมือทำได้เนี่ย คุณจะเริ่มมองเห็นชีวิตการเงินของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ ข้อหนึ่งนะฮะ คนรวยเนี่ยไม่ทำงานเพื่อเงินนะฮะ แต่ให้เงินทำงานแทน คุณกำลังใช้เวลาทั้งวันเนี่ยเพื่อหาเงิน หรือว่ากำลังใช้เงินเพื่อซื้อตัวซื้อเวลาคุณคืนกลับมานะฮะ ความต่างระหว่างคนรวยกับคนทั่วไปเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละนะฮะ คือคนทั่วไปเนี่ยหาเงินเพื่อใช้นะฮะ แต่คนรวยเนี่ยหาเงินเพื่อปล่อยให้มันงอกเงยขึ้นมาครับ ยิ่งคุณเอาเงินไปอยู่ในที่นะที่ทำให้มันเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นมาได้นะ เช่นการทำธุรกิจนะ การซื้อหุ้นนะ กองทุนหรือว่าอสังหานะ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความมั่งคั่งจริงๆเนี่ยคือการทำให้เงินทำงานขณะที่คุณพักผ่อน คนที่ยังทำงานประจำอยู่นะฮะ อาจจะรู้สึกภูมิใจที่ได้โบนัสนะ ได้เงินเดือนเพิ่ม แต่สุดท้ายนะครับมันก็หมดไปในไม่กี่วันนะฮะ เพราะถ้าไม่มีระบบที่ทำให้เงินงอกเงย การลงทุนเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากการเก็บเงินไว้ในหุ้นปันผลนะ หรือว่าการลงทุนในตัวเอง การสร้างทักษะต่างๆนะฮะ นี่แหละครับเงินเนี่ยทำงานแทนเรานะฮะ มันจะทำให้เรารู้สึกดีจริงๆครับ สองนะฮะ พวกเขาคิดแบบเจ้าของนะฮะ ไม่ใช่ลูกจ้าง คุณกำลังทำงานเพื่อใครนะฮะ และผลตอบแทนมันจำกัดแค่ไหน ความคิดแบบเจ้าของเนี่ยนะฮะ คือการมองทุกอย่างนะครับ เป็นโอกาสในการสร้างคุณค่าครับ ไม่ใช่แค่การทำตามหน้าที่นะฮะ หรือว่าทำตามสั่งนะฮะ คนรวยเนี่ยไม่ได้ทำเพราะว่าถูกจ้างนะ แต่เขามองหาโอกาสที่จะสร้างอะไรขึ้นมานะครับ แล้วเก็บเกี่ยวผลตอบแทนใน ระยะยาวนะฮะบางคนเนี่ยเคยคิดว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจต้องมีทุนเยอะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยพอเริ่มต้นจากการเป็นฟรีแลนซ์นะฮะรับงานเล็กๆแล้วก็ต่อยอดนะฮะมาเป็นผู้ว่าจ้างคนอื่นอีกทีหนึ่งนะฮะพวกเขาก็ถึงเข้าใจว่าไอ้คำว่าเจ้าของเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าต้องมีบริษัทใหญ่โตเสมอไปนะฮะเป็นธุรกิจเล็กๆนะมันก็ถือว่าใช่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญคือทัศนคติและการวางระบบให้เราไม่ต้องทำเองตลอดนั่นเองนะครับสามนะฮะพวกเขารู้ว่าหนี้ดีมีอยู่จริงนะฮะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะกลัวหนี้นะฮะไม่ใช่หนี้ทุกก้อนจะพาเราล่มจมนะฮะบางหนี้เนี่ยสามารถเป็นคันโยกนะให้เรามีสินทรัพย์เพิ่มถ้าเรารู้จักวางแผนนะฮะและคำนวณผลตอบแทนที่มากกว่าดอกเบี้ยมันจะกลายเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งครับผู้คนจำนวนมากเนี่ยมักจะคิดว่าควรอยู่ห่างหนี้ให้มากที่สุดแต่คุณรู้ไหมครับว่าคนที่ทำธุรกิจอย่างเช่นนะพวกทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกเนี้ยเขาใช้เงินธนาคารนะซื้อบ้านหรือว่าทำโครงการนะให้คนอื่นเช่าหรือว่าขายบ้านเหล่านั้นนะฮะสุดท้ายเขาก็ได้บ้านฟรีๆนะได้เงินจากการทำโครงการต่างๆนะฮะเป็นลักษณะที่เป็น passive นะฮะนี่คือตัวอย่างการก่อสร้างนะการสร้างหนี้ที่นำมาสู่รายได้ดังนั้นหนี้จะไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไปถ้าคุณรู้ว่าหรือว่าคุณมีวัตถุประสงค์ในการเป็นหนี้นะเพื่อการสร้างรายได้นั่นเองนะครับมาดูข้อสี่ครับพวกเขาเชื่อในพลังของเครือข่ายนะฮะก็คือเชื่อในเครือข่ายมากกว่าความเก่งของตัวเองนะครับคุณลงทุนกับความสัมพันธ์มากเท่าที่คุณลงทุนกับทักษะไหมนะฮะคือคนรวยเนี่ยเขารู้ดีว่าไม่มีใครเก่งทุกอย่างนะฮะแต่ถ้าคุณมีเครือข่ายที่แข็งแกร่งนะฮะคุณจะเข้าถึงโอกาสและทรัพยากรนะครับที่เกินกว่าคุณจะมีคนเดียวได้นะฮะเพราะฉะนั้นมิตรภาพทางธุรกิจที่ดีเนี่ยมันคือทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะฮะ การที่คุณไปออกงานนะฮะไปเวิร์กช็อปต่างๆบางครั้งนะก็เพราะอยากหาเพื่อนที่สนใจเรื่องเดียวกันแต่คุณรู้ไหมครับสุดท้ายนะฮะมันก็ทำให้กลายเป็นไปว่าเราได้ partner ทางธุรกิจนะได้ที่ปรึกษาและได้กำลังใจในวันที่ท้อด้วยนะนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่า connection ดีเท่ากับต้นทุนดีนะฮะข้อที่ห้านะฮะเขารู้ว่าความเสี่ยงคือโอกาสนะฮะถ้ารู้จักวัดมันรู้จักประเมินมันนะฮะคุณกำลังหนีความเสี่ยงนะหรือว่าคุณแค่ยังไม่เข้าใจ ยังไม่ได้ศึกษาให้เข้าใจมันมากขึ้นนะฮะคนที่กลัวความเสี่ยงเนี่ยโดยไม่วิเคราะห์นะฮะมักจะพลาดโอกาสครั้งใหญ่ครับคนรวยเนี่ยจะใช้ข้อมูลใช้ความรู้นะแล้วก็แผนสำรองเพื่อกล้าเดินในเส้นทางที่คนอื่นไม่กล้านะฮะและผลลัพธ์ก็มักคุ้มค่ากว่าเสมอ บางคนนะครับเคยลังเลนะจากการออกจากงานประจำนะทั้งๆที่งานประจำน่ะน่าเบื่อแล้วก็ไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะแต่เขาก็ลองมาวางแผนหกเดือนนะเก็บเงินสักหกเดือนไว้รองรับนะแล้วก็ค่อยๆเริ่มจากธุรกิจเล็กๆนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยไอ้ความเสี่ยงที่เคยดูน่ากลัวเนี่ยมันก็ลดน้อยลงครับและในที่สุดเนี่ยพอถึงจุดที่พร้อมเขาก็ตัดสินใจได้ว่าเขาควรจะออกจากงานประจำแล้วก็มาทำธุรกิจที่เขาชัวร์แล้วว่ามันไปได้แน่นิสัยที่หกครับคนรวยคิดยาวไม่คิดแค่พรุ่งนี้คุณกำลังวางแผนชีวิตแบบห้าปีนะหรือว่าเอาแค่รอดไปถึงสิ้นเดือนเวลาที่คุณคิดยาวเนี่ยคุณจะไม่หวั่นไหวนะฮะกับผลตอบแทนระยะสั้นและคุณจะไม่ทำแค่เพราะว่ามันง่ายในตอนนี้คนรวยเนี่ยเลือกลงทุนในสิ่งที่ดูไม่หวือหวานะฮะแต่ว่ามั่นคงและมีผลลัพธ์ที่ยั่งยืนมีคนจำนวนมากนะครับเคยซื้อหุ้นตามกระแสนะฮะพอหุ้นขึ้นก็ขายเอากำไรเล็กๆนะแล้วหุ้นมันก็ดันขึ้นต่ออีกเท่าตัวนะฮะนักลงทุนหุ้นที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะคิดแบบระยะยาวนะฮะอดทนและมีเหตุผลนะฮะซึ่งจะทำให้พวกเขาเนี่ยได้มากกว่าคนที่ใจร้อนเสมอข้อเจ็ดนะเขาให้ความสำคัญกับเวลามากกว่าเงินครับคุณเคยคิดไหมว่าเวลาเนี่ยมันแพงกว่าเงินเวลาคือทรัพย์สินที่ไม่มีทางซื้อคืนได้ครับคนรวยเนี่ยรู้ว่าเงินหามาใหม่ได้แต่เวลาเนี่ยหมดไปไม่มีวันย้อนกลับครับเขาจึงเลือกจ่ายเพื่อซื้อเวลาหรือว่าสร้างระบบนะที่ช่วยให้เขาใช้เวลาทำสิ่งสำคัญจริงๆได้ผู้คนมากมายนะครับเคยเหนื่อยจากการทำทุกอย่างเองนะไม่กล้าว่าจ้างใครนะเพราะว่ากลัวเปลืองเงินนะครับแต่ถ้ามีคนมาช่วยงานต่างๆเพื่อให้เขาสามารถ Focus กับงานสำคัญและสิ่งที่ได้กลับมาคือเวลานะฮะที่จะไปอ่านหนังสือไปเรียนรู้ไปลงมือทำงานที่มีค่ามากกว่าเดิมหลายเท่าครับข้อแปดนะฮะเขาเรียนรู้ตลอดเวลานะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ปกติมากเลยการเรียนรู้ตลอดเวลาเพราะเขามองความรู้เหมือนอาวุธครับเขาพร้อมจ่ายทั้งเงินและเวลาเพื่อพัฒนาตัวเองให้มีอาวุธชั้นเลิศนั่นก็คือความรู้เพราะเขารู้ว่าโอกาสที่ดีมักมาตอนที่เรามีความพร้อมพอดีนะฮะและนั่นคือจุดที่คนรวยคว้าไว้ได้ก่อนคนอื่นเพราะว่าเขาลับคมตัวเองอยู่ตลอดเวลาบางคนเนี่ยลังเลนะเกิดความรู้สึกเสียดายเงินกับค่าใช้จ่ายในคอร์สเรียนราคาแพงนะฮะแต่สุดท้ายพอเรียนจบเนี่ยได้เอาไปใช้จริงๆนะครับเอาไปสร้างรายได้จริงๆราคาเนี่ยมันมากกว่า เงินที่ได้เนี่ยมันมากกว่าค่าคอร์สหลายสิบเท่านะฮะดังนั้นค่าเรียนรู้ก็คือการลงทุนครับไม่ใช่ค่าใช้จ่ายครับข้อเก้านะฮะเขาไม่ทำอะไรแค่ตามกระแสนะฮะคุณตัดสินใจเพราะข้อมูลหรือว่าเพราะกลัวตกขบวน คนรวยเนี่ยจะมีแนวทางของตัวเองนะเขาอาจดูช้าไปนิดในสายตาคนอื่นแต่เขาไม่วอกแวกไม่รีบตัดสินใจนะด้วยอารมณ์นะหรือว่าเสียงรอบข้างเขาใช้ข้อมูลและประสบการณ์เป็นเข็มทิศครับคนบางคนเนี่ยลงทุนในคริปโตนะตอนตลาดกำลังบูมนะโดยที่ไม่เข้าใจอะไรเลยฮะเพราะว่ากระแสมันโอ้โหน่าสนใจมากเลยสุดท้ายก็ขาดทุนหนักเลยนะฮะสิ่งที่คนรวยเขาเรียนรู้ก็คือถ้าทำตามคนอื่นโดยไม่มีเหตุผลของตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่แตกต่างอะไรไปจากนักพนันครับข้อสิบนะฮะเขามีหลายกระเป๋ารายได้นะฮะกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวานะกระเป๋าบนกระเป๋าล่างคุณมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางไหมนะฮะการมีรายได้ทางเดียวเนี่ยคือความเสี่ยงนะที่ใหญ่ที่สุดของคนในยุคนี้นะครับคนรวยเนี่ยสร้างระบบที่ทำเงินได้แม้ในวันที่เขานอนไม่สบายนะหรือว่าอยู่ต่างประเทศมันคือการสร้างความมั่นคงจากหลายแหล่งครับผมเคยคิดว่าต้องรวยก่อนถึงจะเริ่มสร้างรายได้หลายทางแต่จริงๆแล้วนะครับผมเริ่มจากของเล็กๆนะเช่นขายของออนไลน์นะฮะลงทุนในกองทุนรวมรายได้น้อยแต่ว่ามันมาสม่ำเสมอจากหลายๆแหล่งนะแล้วก็ค่อยๆสร้างความมั่นคงเป็นลักษณะดอกเบี้ยทบต้นหรือว่า compound effect นะฮะข้อสิบเอ็ดนะฮะเขายอมขาดทุนในระยะสั้นเพื่อชนะในระยะยาวนะฮะคุณกล้ายอมเสียโอกาสเล็กๆนะเพื่อเป้าหมายใหญ่ไหมคนรวยเนี่ยมองเกมการเงินนะฮะเหมือนนักกีฬามืออาชีพครับเขายอมเสียพลังบางจุดเพื่อรักษาแผนระยะยาวนะฮะเขาไม่ตัดสินใจด้วยความโลภหรือว่าความกลัวนะฮะแบบฉับพลันไม่ตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะแต่เดินเกมด้วยวินัยนะครับคนรวยบางคนเนี่ยปฏิเสธโปรเจกต์ใหญ่ที่ได้เงินเร็วนะฮะเนื่องจากขัดกับทิศทางของเขานะฮะแต่หกเดือนต่อมานะสมมุตินะนี่คือสถานการณ์สมมุติหกเดือนต่อมามีโปรเจกต์ใหม่ที่ใหญ่กว่าและตรงเป้าหมายเข้ามานะฮะคนที่เป็นคนรวยนะเขาจะตระหนักว่าเขาตัดสินใจได้ถูกต้องนะก็คือไม่รีบตัดสินใจเร็วเกินไปข้อสุดท้ายข้อสิบสองเขาไม่รวยเพื่อโชว์แต่เพื่ออิสระนะครับคุณอยากรวยเพื่ออะไรนะเพื่อซื้อของหรือเพื่อซื้ออิสระในชีวิตคนรวยจริงๆไม่ได้ต้องการความหรูหราเสมอไป แต่อยากมีสิทธิเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน อิสระในการใช้ชีวิตต่างหากที่เป็นเป้าหมายหลักของเขาครับ คุณอาจจะเคยฝันนะฮะอยากมีรถยุโรปรถหรู มีบ้านหลังใหญ่นะแต่ถ้าวันนี้คุณได้มีเวลาอยู่กับคนที่คุณรักนะโดยไม่ต้องรีบตื่นไปทำงาน เพราะว่ากลัวที่จะไม่มีเงินเนี่ยนี่คือความหรูหราที่แท้จริงนะที่เงินซื้อไม่ได้ตรงๆครับ ความลับของคนรวยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่สูตรลับที่ซับซ้อนอะไรเลยนะฮะแต่มันคือการฝึกมองโลกในมุมที่ต่างออกไปนะพวกเขาไม่ได้รอให้โชคช่วย แต่เลือกจะเล่นเกมการเงินอย่างมีกลยุทธ์อย่างมี strategy นะฮะเขาคิดยาวเขาใช้เวลาอย่างฉลาดนะและกล้าลงมือทำในวันที่คนส่วนใหญ่ยังลังเล ถ้าคุณเริ่มสังเกตแนวคิดเหล่านี้นะฮะและเลือกเอามาปรับใช้กับชีวิตของตัวเองทีละข้อนะครับ ชีวิตทางการเงินของคุณเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะฮะไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นช้าแค่ไหน ขอแค่ไม่หยุดเดินนะครับ คุณก็มีสิทธิ์นะฮะไปถึงจุดที่คุณอยากอยู่ อยากเป็นได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของชีวิต คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้าคุณกล้าคิดต่างและลงมือทำจริงครับ ก่อนจบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านนะฮะและคนที่ท่านรักด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง